สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูต้นสักทองนะครับ <coughs> ที่เห็นนี้คือผมเอาเมล็ด มาเพาะเอาไว้เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2563 นะครับ ซึ่ง ผมโรยไว้เต็มหมดนี่เลยครับ แต่ว่าเขางอกแค่นี้ งอกแค่ไม่กี่ต้นเอง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของสักทองอัตราการงอกต่ำมากครับ นี่ผมงอก เต็มเลยร่วม500เมล็ดได้ในกระถางใบนี้ แต่ข้างงอกแค่นี้เอง 1 2 3 ต้นเอง จริงๆมันงอก4ต้นแต่ถูกถอนไปต้นหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น ใบกะเพรา ซื้อมาผมก็เอาต้นมาชำไว้ก็เริ่มงอกแล้วนะครับ ผมเพาะไว้หลายจุดนะครับ ตรงนี้จุดหนึ่ง อันนี้งอกเยอะที่สุดคือ3ต้น นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกจุดอื่น ตรงนี้ก็เพาะไว้แต่ไม่งอก นะครับ อันนี้เป็น มะฮอกกานีนะครับ ตรงนี้ผมจะปลูกเอาร่มไว้เป็นที่ส่วนกลางของคอนโดนะครับ ตรงนี้มันไม่มีร่ม ผมก็เลยจะลงตรงนี้ไว้ต้นหนึ่งไว้ให้เป็นร่ม นะครับ ไปดูอีก <coughs> นี่ครับ ตรงนี้ก็งอก2ต้น ผมโรยไว้เต็มนี่เลยเต็มพื้นที่นี่เลยครับ แต่ว่ามันงอกแค่นี้ แค่2ต้น นะครับ ส่วนตรงนี้ไม่งอกเลย แต่นี่ผมเอามาจาก ถุงที่ผมชำ มะฮอกกานีแล้วก็งอก ผมก็เลยเอาถอนมาชำนะครับ เห็นว่ามันไม่มีอะไรงอกผมเลยชำ แต่วันนี้ ผมไปเก็บมา สดๆวันนี้เลย นี่เป็นเมล็ดสักทองนะครับ ผมจะมาโรยเพิ่ม ผมไม่รู้ว่าส่วนที่เหลือนี่มันไม่งอกหรือว่าเขายังไม่งอกนะครับ ซึ่งผมก็โรยเต็มไปหมดเลย วันเดียวกันคือวันที่ 30 กันยายน 2563 นะครับ วันนี้ผมก็จะเลยเอามาโรยเพิ่ม นะครับ นี่ผมโรยอย่างนี้แหละ ผมจะโรยอย่างนี้เลย โรยเพิ่ม ผมจะเกลี่ยเกลี่ย เกลี่ยเกลี่ย ทำมือเดียวนะครับพี่น้องอาจจะ นี่ต้นอะไร เกลี่ยเกลี่ย เกลี่ยเกลี่ย เกลี่ยเสร็จแล้วผมก็จะเอาดินมากลบ ดินมากลบเมล็ด ดินมากลบเมล็ดไว้ ในนี้มันมีอยู่แล้วครับ มันมีอยู่แล้วแต่ว่าเขายังไม่งอกหรือว่าเขาไม่งอกก็ไม่รู้ นะครับไม่รู้เขาไม่งอกหรือว่ายังไม่งอกก็ไม่รู้แต่ว่าผมพอดีผมไปเก็บ มาเพิ่ม ผมก็เลยเอามาโรยเพิ่ม เปลือกก็จะงอกเพิ่มผมจะเอาไปปลูกปีหน้าครับ เดี๋ยวปีหน้าผมเอาไปปลูกให้เขาโตก็พอดี ผมจะถอนเอาเป็นเง่า ไปปลูก ครับ แค่นี้พอ ให้ดูชัดๆนี่ผมโรยกลบไปแล้ว ซึ่งมันมีอยู่แล้วนะครับผมแค่เอามาโรยเพิ่ม แค่เอามาโรยเพิ่ม เดี๋ยวเรามาคอยดูต่อไปว่าเขาจะงอกหรือเปล่า อันนี้สองต้นที่ก็งอกสวยมากเลยพี่น้องสวยมากเลย ก็พอดี กลางปีหน้า เดี๋ยวผมถอนเอาเง่าไปฉ่ำไปปลูกเลย เอาละครับพี่น้องเขาจบแค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่ เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืม กด ถูกใจกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำวิดีโอ วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ